สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เช้าวันพุธที่ 14 มิถุนายน 2566 ครับ ตอนนี้พี่น้องอยู่กับผมช่องนะโมฟาร์มครับ มื้อนี้ผมอยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหัน จังหวัดมหาสารคามครับ มื้อนี้ผมอยู่โซนควายครับ มื้อนี้สิมาอัปเดตราคาควาย สิถืกสิแพงจั่งใด สิมีตำหนิหม่องใด เดี๋ยวสิไปอัปเดตให้พี่น้องได้รับทราบครับ จั่งใดพี่น้องเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปแหน่เด้อครับ เดี๋ยวไปรับชมเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งโตผู้โตนี้ครับ นี่ควายผู้บ่นี่ อ้ายเท่าใดครับนี่ ตัวนี้ 55,000 ครับพี่น้อง จักเดือนครับ ลูกพญาหงส์ได้ 17 เดือนครับ เพิ่นเปิดไว้ 55,000 ครับนี่ นี่ครับ ลำคิงลำโตดีอยู่เด้ครับ นี่ ขนสีดอกเหล้างามๆ ครับ โคนเขาใหญ่ครับ นี่แม่เป็นลูกของซูโม่นะครับ นี่ นี่หัวใหญ่ตันๆ เลยครับพี่น้อง นี่ เบิ่งท้ายครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิเบิ่งหน้า ให้เบิ่งหน้าครับพี่น้อง นี่เบิ่งหน้าเพิ่น หน้าหล่อ หัวใหญ่ครับ นี่ปากใหญ่ แข้งขาก็ใหญ่ เพิ่นเปิดไว้ 55,000 เนาะครับ มีเบอร์โทรบ่ครับ เอาเบอร์ 085
748
748
6604
6604 ห้อยหยังครับ
อามครับ อาม
ควายอยู่ไสเนาะครับ
อยู่บ้านกุดแคนครับ
อยู่จังหวัดใดครับ
มหาสารคาม
อ๋อ มหาสารคามเนาะครับนี่ อำเภอเมือง สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับนี่ อนาคตพ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับ พี่น้องนี่ ไข่ก็งามอยู่ครับ นี่ จังใดก็โทรมาสอบถาม สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีล่ะ
ครับผม แล้วเราบ่ครับ นะโมฟาร์มครับ
นะโมฟาร์ม
แม่นครับ
จากไสล่ะ
จากร้อยเอ็ดครับ
เอา มันหมาน
ครับผม ครับ
พ่อเขาอยู่บ้านหนองไม้เห็นบ่
แม่นครับ ที่พ่ออยู่บ้านหนองไม้
เอา มันหมานล่ะ
ครับผม ครับ <coughs> เดี๋ยวย่างต่อครับ เอาครับมาพ้อควายงามเพิ่นครับนี่ เดี๋ยวสิมาสอบถามครับ นี่ครับ สวัสดีครับ แม่สาวเนาะครับนี่แม่สาวฟันน้ำนมอยู่บ่ครับนี่ แม่สาวฟันน้ำนมครับเพิ่นเป็นลูกตัวใดครับ ลูกเก่าเจริญเนาะครับพี่น้องนี่นี่ครับลำโตดีครับนี่ นี่รายละเอียดลำโตครับเบื้องหน้าเบื้องคิงเพิ่นครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ กีบเล็บก็งามครับนี่เพิ่นสูงหลายบันไดครับ สูง140เนาะครับกล้วยฟันน้ำนมครับพี่น้องนี่ นี่เบื้องท้ายเพิ่นครับท้าย นี่ท้ายเพิ่นครับพ่วงหางยาวอยู่ครับพี่น้องนี่ เปิดไว้หลายบันไดครับตัวนี้ เปิดไว้170,000ต่อรองได้เนาะครับลูกสาวของเจ้าเก่าเจริญเอกสารมีเนาะครับ
เอกสาร แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่มี
โอ้ครับครับ นี่แต่ว่าลำโตดีอยู่ครับพี่น้องเพิ่นเปิดไว้170,000ครับอันนี้เด้ครับ
ตัวนี้เปิดไว้45,000
เปิดไว้45,000ท้องไปครับนี่ แม่แยกลูกครับนี่ นี่บ่ทันได้ตรวจท้องนะครับแต่ว่าผสมแล้วบ่ครับ
แล้วผมแยกลูกลงไปครับ
โอ้แยกลูกไปเนาะครับนี่เพิ่นสูงหลายบันไดครับ
33
133สิได้อยู่ครับนี่เพิ่นเปิดไว้40,000ครับนี่ นี่ครับขอเบอร์โทรไว้นะครับ
088
088 676
0730
0730นี่อีกแม่หนึ่งแม่ดอนแม่นั่นท้องไปครับ
ครับท้องโก้เมืองเพชร2 เดือน
ท้องโกเมืองเพชร2 เดือนเดี๋ยวย่างไปเบิ่งแม่นั่นครับพี่น้อง นี่ครับโอ้แม่ใหญ่อยู่ได้ครับนี่นี่ท้องโกเมืองเพชรบ่ครับนี่
แม่ครับตัวนี้ท้องโค้งเพชร2 เดือน
เพิ่นได้ลูกจักโตเหรอครับ
ตัวนี้มันลูกหาโตแล้วครับ
ลูก5 โต นี่ โอ้ สมัยเพิ่นเป็นสาวคืออีงามคักเนาะพี่น้อง
งามครับ
นี่กระดูกใหญ่
กระดูกแง่ต้นข้าวเลย
ท้องโกเมืองเพชร5 เดือนครับพี่น้องนี่ นี่ครับ นี่ สูงหลายบันไดครับ
ตัวนี้137อยู่ครับ
137สิได้อยู่เนาะครับนี่ได้ลูกมาแล้ว5 โตตอนนี้เพิ่นท้องโกเมืองเพชรเปิดไว้หลายบันไดครับ
เลย45,000
เปิดไว้45,000ต่อรองได้เนาะครับนี่บ่มีตำหนิหม่องใดเนาะครับ
บ่ครับบ่
นี่เบอร์โทรเดียวกันบ่ครับ
แม่นครับแม่น
นี่ครับเบอร์โทรเดียวกัน นี่เพิ่นเปิดไว้45,000ครับสนใจก็โทรมาต่อรองได้
คือได้ลูกตัวเดียวไปคุ้มเลย
นี่ โอ้งามเด้พี่น้อง
สายเลี้ยงสายพัฒนาสายงบหน่อยแต่ว่าจ่ายลูกออกมาลูก นี่ขายไปแสนกว่า
นี่ครับ
แต่ลูก ขายได้เป็นแสน
เอาเดินยางต่อครับ เอาครับพี่น้องมาพ้อโคมนี่ครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวสิไปสอบถามรายละเอียดครับ นี่ครับ สวัสดีครับ แม่ลูก ลูกแม่บ่ครับนี่ แม่ลูก ลูกโตแม่ครับ ลูกเพิ่นจักเดือนครับ ลูก 5-6 เดือนเนาะครับนี่ เพิ่นเป็นลูกตัวใดก่อครับ ลูกเพชรเจริญเนาะครับนี่ 5-6 เดือนครับพี่น้อง นี่ นี่เบิ่งแม่เพิ่นครับนี่ หางขั่วยาวๆ ครับ นี่ เบิ่งแม่เพิ่น แม่ผสมแล้วแม่นบ่ครับ
ผสมได้เดือนหนึ่งแล้วครับ
ผสมตัวใดครับ
โคมโตครับ
ผสมโคมโตเนาะครับ แม่เพิ่นผสมได้เดือนหนึ่ง ลูกเพิ่นลูกเพชรเจริญ 5 เดือน นี่ครับ เปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้ 59 ครับ
เปิดไว้ 59 ต่อรองได้เนาะครับ
ต่อรองได้
บ่มีตำหนิหม่องใดเนาะครับ บ่มีครับ บ่มีตำหนิ ขอเบอร์โทรไว้นะครับ
083
083
858
858
7022
7022 ห้อยหยังครับ
ห้อยโต้งร้อยเอ็ดครับ
ห้อยโต้งร้อยเอ็ดนะครับ จังใดสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับผม ครับ มันหมานครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ ลูกเพชรเจริญครับพี่น้อง นี่ งามๆ เลยเด้อครับ อันนี้กับแม่ลูกคือกันบ่ครับนี่ สวัสดีครับ ขอถ่ายคลิปได้บ่ครับนี่ แม่ลูกบ่ครับ ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับ ลูกตัวแม่ แม่ลูก ลูกตัวแม่ครับ นี่แม่เพิ่น นี่ อ่างใหญ่ครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวเบิ่งลูกเพิ่นครับ นี่ครับ ลูกตัวแม่ครับพี่น้อง นี่ เบิ่งลูกงามๆ ครับนี่ นี่ครับ แม่เพิ่นอ่างใหญ่เด้อครับนี่ ลูกเพิ่นจักเดือนครับ ลูกตัวใดครับ ลูกเก้าเจริญ 3 เดือน แม่เพิ่นผสมไหมครับ แม่เพิ่นท้องว่าง แม่สูงหลายปานใดครับ สูง 144 เนาะครับ เปิดไว้หลายปานใดครับ เปิดไว้เท่าใดครับ 190,000 นี่ครับ ต่อรองได้ 190,000 ต่อรองได้ครับนี่ ขอเบอร์โทรไว้นะครับ 061 030 1687 ห้อยหยังครับ ครับผม มันหมานครับ ขอบคุณครับ
เมตร 5 เซน เมตร 5 เซน
เอา นี่ครับพี่น้อง มาพ้ออีกคู่หนึ่งครับ นี่สายเตี้ยสายย่อครับพี่น้องนี่ นี่
เตี้ยคักๆ แล้วนี่
สายเตี้ยครับนี่ นี่ครับ
เมตร 5 เซน
นี่เมตร 5 เซนครับนี่ นี่ ท้องไหมครับ
เจ้าเต็มปากแล้ว บ่ทันเสื่องมัน
บ่ทันได้เสื่อง
อยู่มันผู้เดียว
นี่สายย่อครับนี่
สายย่อนี่
ตัวนี้เด้พ่อ
ตัวนี้ 35,000
ตัวนี้ 35,000 คือกันครับ นี่สายย่อเอาไปพัฒนาครับ เป็นควายเตี้ยครับพี่น้องนี่ นี่ นี่ครับ สองตัวครับ ตัวนั้น 50,000 ตัวนี้ 35,000 นี่ ควายเตี้ยครับพี่น้องนี่
ไปซื้อตะพุ่นไปซื้อตะพุ่นมา
ขอเบอร์โทรไว้นะครับ
082
082
848
848
0138
0138
ห้อยหมู
ห้อยหมูร้อยเอ็ดเนาะครับนี่ สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับนี่ เอาเนี่ยไปตัวนี้ครับ สวัสดีครับ ท้องไปครับนี่ ท้องจักเดือนครับ ท้องตัวใดครับนี่ ท้องลูกเก้าเจริญครับ ท้อง 6 เดือนครับ แม่นี่งามๆ เลยพี่น้องนี่ นี่เบิ่งลำคิงครับนี่ นี่อ่างดี ท้ายดี หางพัวใหญ่ครับ นี่ครับ ท้อง 6 เดือน ท้องลูกเก้าเจริญครับ เดี๋ยวสิไปสอบถามรายละเอียดส่วนสูงเพิ่นครับ เพิ่นสูงหลายปานใดครับ สูง 134 35 อยู่ครับนี่ นี่ตาแต้ม วงเขางามครับ เปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้ 59
เปิดไว้ 59 ประกันท้องเนาะครับ ประกันตำหนิ ประกันตำหนิ ขอเบอร์โทรไว้นะครับ
063
063 เท่าใดวะครับ
023
023
5651
5651 ห้อยหยังครับ ห้อยต่ำ ร้อยเอ็ดบ่ครับ จังใดสนใจกะโทรมาสอบถามได้เด้อครับนี่ อีกตัวหนึ่งครับ เพิ่นเปิดไว้ 59,000 ครับพี่น้อง นี่แหละครับ นี่กับบรรยากาศตลาดบ้านหันนัดนี้ครับ นี่คลิปนี้กะเอามาฝากมาต้อนพี่น้องส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ